เช้ากันอีกหนึ่งครั้ง วันนี้วันอะไรเอ่ย 1 พฤศจิกายน ใกล้จะลอยกระทงอีกแล้วพี่ๆ ใครอยากได้รถไปใช้งานไปเข้าไร่เข้าสวนนะคะพี่ๆ วันนี้แบบจัดมาให้แล้ว 4 Wheel ตอนนี้มีตั้งแต่ปี 2022 จนถึงปี 2024 กันเลยพี่ๆ และแต่งแบบสายลุยออฟโรดมาให้ แต่งแบบสายลุยออฟโรดมาให้พี่ๆ นี่หล่อๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ใครอยากดูคันไหนเพิ่มเติมเดี๋ยวแป๊บให้ชมรายละเอียดตัวน้อง ตัวนี้หัวเดี่ยว 4 Wheel นะคะ มีทั้ง All New D-Max แล้วก็ Toyota Revo ตัวนี้ตกแต่งอะไรมาให้บ้างนะคะน้องแป๊บก็ปรุงแต่งมาให้ในส่วนของตัว คิ้วล้อนะคะ ตัวล้อแม็กนะคะ ตัวนี้ล้อแม็ก ดอกยางหนาร่องลึกสภาพสวย มีทั้งสีเทาแล้วก็สีเทาดำพี่ๆเทาเข้มเทาอ่อนเนาะ ชอบแบบเทาแบบไหนมีให้หมดเลย ตัวนี้ 4x4 4 wheel นะคะ 4x4 4 wheel พี่ๆสวยมาก ใครสนใจตัวนี้พี่ๆจัดมาให้แล้วนะคะ จัดมาให้แล้ว กันชนหลังก็มีมาให้นะคะ กันชนหลังปั๊บก็มีมาให้นะคะพี่ๆตัวนี้ แล้วก็มีสีเทาดำให้ด้วย ขอบคุณลูกค้าที่เข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องแป๊บด้วยนะคะ ตัวนี้ตกแต่งมาให้อย่างหล่อเลยพี่ๆตกแต่งมาให้อย่างหล่อเลยนะคะ ตรงนี้ลูกค้าไม่ต้องไปปรุงแต่งเพิ่ม ไม่บวกเพิ่มด้วยนะคะ ตัวนี้จัดราคามาให้นะ แค่ของตกแต่งมูลค่าประมาณเกือบ 50,000 เนาะครึ่งแสนอะ ตีไว้ สวยๆเลยพี่ๆมีสีเทาดำให้ด้วยนะคะ มีสีเทาดำให้ด้วยจ้ะพี่ๆจ๋า สภาพสวยแล้วก็มี All New D-Max นะคะนี่ All New D-Max อีกหนึ่งคัน ตัวนี้ หล่อๆเลยพี่ๆหล่อๆเลยเนาะ สภาพคือสวยได้หน้าชมหน้าป้ายแดงเลยพี่ตัวนี้ได้หน้าหมูป่าแล้วก็ตัว D-Max ก็จะได้หน้าพลิกโลกโคมไฟหน้ายังสวยใสเลยพี่ แน่ใจว่ารถทำงานอันนี้หรือซื้อไว้จอดเนาะน้องสวยมาก น้องสวยมากนะคะ หรือพี่คนใดอยากได้ส่วนของกระบะ4ประตูพี่ๆ กระบะ4ประตูออโต้4 wheel นะคะกระบะ4ประตูออโต้4 wheel ตัวนี้ขับเคลื่อน4ล้อ ขับเคลื่อน4ล้อหล่อๆเลยพี่ๆ นี่จัดมาให้แล้วนะคะ ตัว4 wheel ไม่ได้มีแค่หัวเดี่ยวพี่ๆตอนนี้มีกระบะ4ประตูให้ด้วยนะตัวนี้ปี19ไอ้ตัวนี้ไม่ใช่ปี19นะคะปี2020เลย ได้หน้าหล่อหน้าร็อกโคนะคะได้หน้าหล่อหน้าร็อกโคพี่ๆนี่ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะพร้อมไฟ LED ไฟตัดหมอกครอบโครเมียม บันไดข้างตัวนี้ออโต้4 wheel นะคะเครื่องยนต์ 2.8 รุ่น G เครื่องยนต์ 2.8 รุ่น G นะคะ ตัวนี้เป็นรถครอบครัวก็ได้ หัวเดี่ยวก็ได้พี่ๆ แล้วก็มีตู้ทึบให้ด้วย นี่ พี่ๆคนใดตามหาตู้ทึบ ตอนนี้ตัวนี้ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ประวัติดีตัวนี้ฟรีดาวน์ได้เลยพี่ๆ มีทั้ง All New D-Max แล้วก็ Toyota Hilux Revo มีทั้ง All New D-Max แล้วก็ Toyota Hilux Revo นะพี่ๆเนาะตัวนี้ ตู้ทึบของเราตอนนี้เข้ามาหลายคันเหมือนกันพี่ๆ เข้ามาหลายคันแต่ว่าก็ติดจองไวเหมือนกันพี่ๆ ติดจองไวเหมือนกันนะ สวยมากตัวนี้สวยมาก ตอนเดียวตู้ทึบ ตู้ใหม่ความสูง2เมตร10นะคะน้องแป๊บจดทะเบียนลงเล่มมาให้ ตู้สูง2เมตร10น้องแป๊บจดทะเบียนลงเล่มมาให้เลยพี่ๆค่ะ นี่เลยค่ะ มีสี standard สีขาว เรามีสีขาว เรามีสีเทานะคะ แล้วเราก็มีสีเทาเข้มด้วย เทาดำนะคะพี่ๆ นี่วันนี้ก็พามาจัดให้ชมกัน แบบหนำๆใจไปเลยพี่ๆ มาชมกันแบบหนำๆใจไปเลยนะคะ พี่ๆลูก พี่ๆอยากดูรุ่นไหน คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ชอบให้น้องแป๊บพาชมรุ่นไหน ก็ทักทายมาได้เลยนะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังก็จะเป็นศูนย์บริการเป็นของเราเองนะคะ ตั้งศูนย์ถ่วงล้อ แล้วก็มีตรวจเช็คระยะนะคะ มีให้เยอะมากนะคะ ตรวจเช็ครถมากกว่า 30 รายการนะคะ เปลี่ยนถ่ายของเหลว ต่างๆ มีให้พี่ๆ ครบเซตนะคะ โอ้โห ครบเซตเลยพี่ๆค่ะ นี่ เข้ามาชมดูก่อนที่ร้านนะคะ เข้ามาชมดูก่อนที่ร้าน ได้รถสภาพสวยคุณภาพเกรด A นะ มาได้เลยจ้ะพี่ๆจ๋ามาได้เลยนะคะ วันนี้แบบอยู่ที่สาขาฝั่งสนามบินหัวเตยพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ ก่อนที่เราจะให้คุณลูกค้ารับรถเราก็มีการตรวจเช็คนี่เลยพี่ตรวจเช็คจากศูนย์บริการนะคะ ตรวจเช็คมากกว่า 30 รายการ เปลี่ยนถ่ายของเหลวนะ รถหน้าร้านเข้าใหม่นะคะ ใช่แล้วค่ะ ตรงนี้จะเป็นรถหน้าร้านเข้าใหม่เลยนะคะพี่หลายคันมาก ใครที่แบบตามหารุ่นแบบ 4 wheel ตามหาแบบรถเก๋งนะคะ หรือรถตู้ รถครอบครัว มีให้หมด สวัสดีค่ะพี่ๆ30 คนดูสวัสดีนะคะ ชอบรุ่นไหนคันไหน คอมเมนต์สอบถามมาได้เลยพี่ๆรถตู้น้องแป๊บก็มีนะคะ รถตู้นี่ ฝั่งนี้จะเป็นรถตู้นะคะ สวัสดีค่ะ 39 คนดูแล้วนะคะพี่ๆ เข้ามาชมดูก่อนได้เลยพี่ๆ ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์สำหรับกดไลค์สำหรับกดใจสำหรับกดแชร์นะคะ มีทุกสายงานพี่ๆใช่แล้วค่ะมีทุกสายงานนะคะ ชอบแบบสายไหนพี่ๆสายโลจิสติกนะคะ สายวิ่งงานหรือสายวิ่งทัวร์นี่น้องแป๊บก็จัดมาให้เหมือนกันสายวิ่งทัวร์ของเรา นี่เลยค่ะพี่ๆใครสนใจก็ทักทายสอบถามน้องแป๊บมาได้เลยเนาะ ทักทายสอบถามแป๊บมาได้เลยนะพี่ๆชอบก็จัดได้เลยชอบก็จัดได้เลยเนาะ ยินดีให้คำปรึกษายินดีให้ข้อมูล ยินดีให้คำปรึกษายินดีให้ข้อมูลพี่ๆ ทุกท่านเลย ทุกท่านเลยนะพี่ๆเนาะ ใครอยากดูแบบตัวไหนรุ่นไหนพี่ๆคอมเมนต์ได้เลย สนใจก็ทักหาน้องแป๊บมาได้เลยนะคะ สนใจก็ทักหาน้องแป๊บมาได้เลยนะคะ ยินดีให้คำปรึกษา ยินดีให้คำปรึกษาค่ะพี่ๆนะคะ ทักบ้านเขียวมาได้เลยทักบ้านเขียวหาน้องแป๊บมาได้เลยพี่ๆกระบะตัวเตี้ยตัวเตี้ยก็มีค่ะพี่ๆกระบะตัวเตี้ยน้องแป๊บก็มีนะคะ พี่อยากดูแบบตัวเตี้ยนะคะอยากดูแบบตัวธรรมดาก็มีมาให้เหมือนกันตอนนี้กระบะแคปราคาเริ่มต้นก็จะอยู่ประมาณ 300,000 นะคะ 300,000 นิดๆพี่ๆค่ะผ่อนประมาณเริ่มต้น 6,000 กว่าๆนะคะตัวนี้ได้ปีใหม่เลยปี 20 ปี 21 ได้เป็นตัวปีใหม่เลยนะคะ บ้านตอตอใครสนใจพี่ๆทักหาน้องแป๊บนะคะมาบ้านเขียวได้เลยน้องแป๊บปักด้านบนไว้ให้แล้วนะคะทักหาน้องแป๊บบ้านเขียวได้เลยนะคะ PAPSERITHAI นะคะพี่ๆ ทักหาได้เลยนะคะ PAPSERITHAI นะคะ ตรงนี้สามารถสอบถามรายละเอียดน้องแป๊บโดยตรงได้เลยพี่ๆดูรถเก๋งหน่อยนะคะคุณยานิสาสีแดงบุตรได้เลยค่ะพี่ตอนนี้รถเก๋งของน้องแป๊บเดี๋ยวเราเดินไปดูรถเก๋งกันบ้างนะคะมีลูกค้าอยากดูรถเก๋ง ได้ค่ะพี่ยานิสานะคะสีแดงบูดสวัสดีค่ะ รถเก๋งตอนนี้ก็ มีให้เลือกนะคะสายโตโยต้าแบรนด์ฮอนด้านะคะ ก็มีทั้งตัว โตโยต้าวีออสยาริสเอทีฟนะคะแล้วก็มี ในส่วนของตัว City นะคะ Honda City แล้วก็มี Altis แล้วก็มี Camry Accord Civic นะคะตอนนี้เข้ามาหลายคันเหมือนกันนะคะลูกค้า นี่เลยค่ะ พี่ยานิสาหาประมาณไหนเอ่ยจ๊ะ ตัวนี้เป็น Toyota Vios นะคะ 1.5 มิตร ตัวนี้เนี่ย Toyota Vios 1.5 มิตรพี่ๆเป็นตัวสีเทานะคะน้องเป็นปี 2021 เลย จากราคาตัวน้อง 439,000 วันนี้จัดโปรให้อยู่เพียงแค่ 399,000 ปีใหม่เลย ตัวนี้ปีใหม่เลยปี 2021 คันนี้ปี 2021 เลยค่ะ พี่ยานิสา สภาพสวยอีกคันหนึ่ง ตัวนี้จะเป็น Honda City ค่ะลูกค้า ตัวนี้ Honda City 1.5V 1.5V นะคะ ปี 2019 นะคะ ตัวนี้ สภาพสวย จัดโปรเหมือนกันตอนนี้ราคานะคะ จาก 409,000 เป็น 389,000 พี่ๆ ตอนนี้เรามีโปรลดสูงสุดมูลค่า 50,000 นะคะ แต่ละคันนะคะ ลดประมาณ 20,000 30,000 40,000 50,000 นะคะ อีกคัน คันนี้แหละ โอเคนะคะ City ตัวนี้เลยค่ะ พี่ยานิสานะคะ ตัวนี้ Honda City ปี 2019 อ่ะ เดี๋ยวแป๊บวนให้ดูรอบคัน ตัวนี้ผ่อนค่างวดเริ่มต้น 6,000 กว่าๆนะคะ ฟรีดาวน์ได้เลยลูกค้า ประวัติดีฟรีดาวน์ได้เลย ฐานเงินเดือน 12,000 ก็สามารถเป็นเจ้าเข้าเจ้าของได้ ตัวนี้มีเซ็นเซอร์ด้านหลังให้ด้วย มีเซ็นเซอร์ด้านหลังให้ด้วยนะ เอาคันนี้แหละ เข้าเท่าไหร่ตัวนี้นะคะ ราคาตัวน้อง 389,000 ปี 2019 นะคะ น้องเพิ่งเข้ามาเลย พี่ยานิสาสะดวกให้10หลักน้องแป๊บได้ไหมคะ พี่ยานิสาสะดวกให้10หลักน้องแป๊บได้ไหมคะ นี่ตัวนี้เลย Honda City นานทีจะมีเข้ามา วันนี้ก็จัดมาให้แล้ว วันนี้ก็จัดมาให้แล้วพี่ๆ สภาพสวย สภาพสวย น้องเป็นส่วนสีเทานะคะ โอเคนะคะ ได้เลยนะคะ พี่ยานิสาสามารถ ทักหาน้องแป๊บได้เลยนะคะ พิมพ์ว่าน้องแป๊บเสไทยรถสวย หรือ10หลักได้เลยนะคะ 0611786999 นะคะ ย้ำอีกครั้ง 0611786999 นะคะ นี่คันนี้แป๊บจัดโปรลดให้อยู่นะคะ จัดโปรลดให้อยู่ พี่ยานิสาสามารถฝาก10หลักให้น้องแป๊บได้เลยนะคะ นี่เลยค่ะ ฝาก10หลักให้น้องแป๊บได้ไหมคะ เป็นช่องทางการติดต่อเนาะ บ้านเขียวก็ได้นะคะ นี่ตัวนี้สภาพสวยมาก ผ่อน 6,000 นิดๆเท่านั้น ผ่อน 6,000 กว่าๆเท่านั้นนะคะ ตัวนี้น้องเพิ่งเข้ามาเลย พี่ยานิสาอยู่จังหวัดไหนเอ่ยคะ พี่ยานิสาอยู่จังหวัดไหนเอ่ยคะ มีลูกค้าหลายๆท่านนะ อยู่ฝั่งใต้ ฝั่งภาคกลาง ฝั่งภาคเหนือนะคะ ที่ต้องการแบบอยากได้รถ วันนี้แป๊บก็จัดมาให้แล้วนะคะ สภาพแบบสวยๆเลย สวัสดีค่ะ 50 คนดูพี่ๆ สนใจ ไปทองคำพิมพ์ไปติดต่อได้ไป ค่ะทักหาน้องแป๊บได้เลย 061-178-6999 นะคะ ทักกี่ครั้ง 061-178-6999 นะคะ ย้ำเลยพี่ๆนี่ หรือทักบ้านเขียวได้เลยนะคะ PAP S สิงคโปร์นะคะ SERITHAI พี่ๆ นี่นะคะ อ่ะเดี๋ยวพามาชมรายละเอียดด้านในนะคะ ในตัวรถกันก่อนเลย ตัวนี้ได้กุญแจนะคะ นี่รีโมทเลยนะคะ นี่นะคะพี่ๆกุญแจ Smart Entry อ่ะตัวนี้ได้ในส่วนของตัวระบบ Push Start นะคะ นี่ด้านในดีไซน์อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตน้องแป๊บปิดประตูกันก่อนพี่ๆ สภาพตัวรถสวยมากพี่ๆเข้ามากี่บาทครับนะคะ คุณวัฒนยูจิตนัตตะนตานะคะ ขออนุญาตนะ อ่านชื่อผิดต้องขออภัยด้วยพี่ๆ ตัวนี้ราคาน้องก่อนหน้านี้นะคะ ราคา 409,000 วันนี้นะคะ จัดมาให้นะคะ จัดมาให้ 389,000 ปี 19 แอร์ฉ่ำๆเลยพี่ๆ นี่ แอร์ฉ่ำๆนะคะ นี่เลย สภาพคือสวยมากพี่ๆค่ะ ฟังก์ชันเครื่องเล่นต่างๆ ใช้งานได้ปกตินะคะ นี่เลยพี่ๆ สวยมากนะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ สภาพคือสวย เลขไมล์ 115,000 กิโลเท่านั้นพี่ๆ ตัวนี้สวยเนาะพวงมาลัย multifunction นะคะ มี SRS Airbag คู่หน้า นี่เลยค่ะพี่ๆค่ะ สวยฟังก์ชันเครื่องเล่นต่างๆ ตัวแอร์ช่องแอร์ต่างๆ ใช้งานได้ปกตินะคะ ตัวช่องแอร์ระบบ Push Start ได้ระบบ Push Start ด้วยนะคะ ตัวนี้ โอเคเลยนะคะ สภาพภายในของตัวน้องค่อนข้างสวย สภาพคือเดิมนะคะ เบาะสีดำ ตัวนี้ผ่อน 6,000 เท่านั้นค่ะ พี่วัฒนยูนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะแป๊บขอรบกวนกดไลค์กดแชร์ให้นะแป๊บหน่อยนะคะพี่ๆ ขอรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องแป๊บหน่อยนะคะ นี่เลยจ้ะ สภาพคือสวย ตัวฝ้าด้านบนนะคะ ตัวนี้มีกระจกมาให้ด้วย ตัวฝ้าด้านบนเขาจะมีกระจกมาให้ด้วยพี่ๆ แล้วก็ตัวไฟต่างๆนะคะ ก็ใช้งานได้ปกตินะคะ บางลี่สุพรรณพี่อยู่สุพรรณนะคะ นี่ตัวไฟด้านบนใช้งานได้ทั้งสองฝั่งนะพี่ๆ นี่ ใกล้จะลอยธงแล้ว ใครอยากได้รถไปใช้งานเนาะไปเที่ยววันลอยกระทงไปเที่ยวปีใหม่ ต้องการเก๋งแบบผ่อนประมาณสัก 6,000 พี่ๆ ตอนนี้ เข้ามาแล้วนะคะ มีทั้ง Toyota แล้วก็ Honda นะคะ Honda City Toyota Vios Toyota Yaris นะคะ มีให้หมดเลย ตัวนี้ถือว่าโอเคเลยพี่ๆ น้องแป๊บพาชมรถหน้าร้านเข้าใหม่แล้วนะคะ ชอบคันไหนพี่ๆจัดได้เลย แอร์ฉ่ำๆเนาะแอร์เย็นแล้วเขาเพลงเพราะด้วย ตัวนี้มี power outlet แล้วก็มีช่องเสียบนะคะ ตรงนี้ก็จะมีช่องเสียบให้พี่ๆค่ะ นี่ ช่องเสียบ USB ให้นะคะ แล้วก็ช่องเสียบ AUX ก็มีให้เหมือนกันพี่ๆค่ะ โอเคแหละ ใช่พี่ยานิสาสะดวกให้เป็น เบอร์เป็น10หลักได้ไหมคะ ให้เป็นเบอร์โทรได้ไหมคะ เดี๋ยวน้องแป๊บจะได้ ติดต่อไปนะคะเดี๋ยวแป๊บจะได้ติดต่อไปพี่ๆเดี๋ยวแป๊บจะได้ติดต่อไปนะคะ คุณพี่ นี่เลยค่ะ ลูกค้าถามหารุ่นไหนก็สอบถามคอมเมนต์ได้เลยนะคะ วีออสน้องแป๊บก็มีนะคะวีออสน้องแป๊บก็มีเหมือนกันพี่ๆสภาพสวยคันนี้ดูพื้นพรมสะอาดสะอ้านนะคะ ตัวเบาะก็จะคุมโทนแบบเบาะดำสวยๆ ด้านหลังภายในกว้างขวางพี่ๆเป็นเบาะสีดำนะคะ มีติดตั้งคาร์ซีทได้แล้วก็เข็มขัดนิรภัยก็มีมาให้เหมือนกันพี่ๆตัวไฟด้านบนก็เปิดใช้งานได้ปกตินะคะเดี๋ยวแบบให้ดู ตัวไฟด้านบนก็เปิดใช้งานได้แบบปกตินะคะพี่ๆนี่ฝ้าด้านบนสวยไม่มีรอยจงรอยเจิมเนาะไม่มีรอยจงรอยเจิมเนาะตัวนี้ น้องเพิ่งเข้ามาเลยพี่ๆใครสนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับน้องแป๊บได้นะคะ ยินดีให้คำปรึกษายินดีให้ข้อมูลเลย ลูกค้าออกรถได้ทุกอาชีพไหมต้องแจ้งก่อนว่าลูกค้าที่มีอาชีพนะคะ สามารถตรวจสอบได้นะคะมีหน้างานนะคะหรือเป็นพนักงานเงินเดือนนะคะข้าราชการรัฐวิสาหกิจ หรืออาชีพค้าขายจดประกอบการ นะคะ วิ่งงานวิ่งทัวร์นะคะ หรือ อาชีพนะคะ รับเหมาพี่ๆก็ได้เหมือนกันเนาะตรงนี้ได้เหมือนกันเลยพี่ๆออกได้ทุกอาชีพนะคะออกได้ทุกอาชีพเลย แค่มีที่มารายได้ที่ชัดเจนนะคะ ก็สามารถ ออกรถได้เลยนะพี่ๆเนาะ นี่เดี๋ยวให้ดูเบาะด้านหลังพี่ๆเดี๋ยวแป๊บเปิดให้ชมเบาะด้านหลัง ออกรถน้อย 6,500 ก็ออกรถได้นะคะ 6,500 ก็ออกได้นี้ก็คือพร้อมประกันเลยพี่ๆลูกค้าประวัติดีเนาะจบที่ 6,500 ก็ได้นะคะแล้วก็จัดโปรส่วนลดมาให้แล้วด้วย นี่เลยค่ะทักบ้านเขียวได้เลย ลูกค้าคนใดสนใจก็ทักบ้านเขียวได้เลยนะพี่ๆเนาะ รถสวยคุณภาพเกรด A รถสวยคุณภาพเกรด A ไททัน4ประตูมีปะครับ ถ้าอยู่ไกลก็ไม่เป็นไรครับ อาชีพขับรถพ่วง มีร้านอาหารเป็นของตัวเอง ตอนนี้ไททัน4ประตูของน้องแป๊บยังไม่มีเข้ามาค่ะพี่สาม หรือพี่แซมอ่านชื่อผิดต้องขออภัยนะคะน้องแป๊บจะมีเป็นตัว4ประตูเป็นรีโวได้ไหมคะพี่ เป็นรีโวได้ไหมคะพี่ คะพี่สามได้ไหมคะ มีรีโว4 wheel เลยตอนนี้แล้วก็ มีรีโว4ประตูให้ด้วยนะคะ พี่สามของน้องแป๊บก็จะมีพี่สามอยู่จังหวัดไหนเอ่ยจ๊ะ พี่สามอยู่จังหวัดไหนเอ่ยน้องแป๊บอยากทราบนะน้องแป๊บมีหลายสาขานะคะ พี่สามอยู่จังหวัดไหนคะ นี่อันนี้ก็อีกหนึ่งคันที่เพิ่งเข้ามานะคะ สภาพสวยเหมือนกันนะคะใครอยากได้แบบราคาประมาณ 700,000 รถตู้ ไปใช้งานนะคะ รถตู้ไปใช้งานพี่ๆนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะคะกาญจนบุรีแล้วก็มีสาขากรุงเทพมหานครอยู่หนองจอกมินบุรีค่ะพี่สาม มีสาขากรุงเทพมหานครอยู่หนองจอกมินบุรีค่ะพี่สาม มีรถกระบะ4ประตูอยู่ค่ะพี่สามดูเป็นตัวเตี้ยหรือตัวยกสูงดีคะ พี่สามดูเป็นตัวเตี้ยหรือตัวยกสูงดีคะพี่ พี่ดูเป็นตัวเตี้ยหรือตัวยกสูงดีคะ ตอนนี้รีโว่น้องแป๊บมี4ประตูตัวยกสูง มีตัว 4 wheel ด้วยนะคะพี่สามสนใจไหมคะมี 4 wheel ด้วยนี่ แบบเป็นรถครอบครัวด้วยนะคะเน้นแบบ 4 wheel ขับเคลื่อน4ล้อก็มีนะคะ ได้เลยค่ะน้องแป๊บมีนะคะ4ประตูตัวยกสูงออโต้นะคะออโต้ ตัวนี้ก็จะเป็นออโต้โฟนะคะออโต้โฟแล้วก็มีแบบตัวออโต้แบบตัวยกสูงก็มีให้ พี่สามสะดวกให้10หลักได้ไหมคะ พี่สามสะดวกให้10หลักได้ไหมคะ เดี๋ยวแป๊บจะได้ส่งรายละเอียดรูปรถไปให้นะคะเดี๋ยวแป๊บจะส่งรายละเอียดรูปรถไปให้นะคะ ตอนนี้กระบะ4ประตูของเรามีทั้งตัวเตี้ยตัวยกสูงแล้วก็ตัว4 wheel นะคะพี่ ตัวเตี้ยตัวยกสูงแล้วก็ตัว4 wheel นะคะนี่ เป็นแคปยกสูงก็มีนะคะเป็นแคปยกสูงก็มีค่ะพี่ๆนี่เลยจ้ะ สภาพสวยๆเลย สภาพสวยๆเลยพี่สามสะดวกให้10หลักไหมคะเดี๋ยวแป๊บจะได้แจ้งรายละเอียดรูปรถไปให้ เดี๋ยวแป๊บจะส่งรายละเอียดรูปรถข้อมูลเพิ่มเติมไปให้ จัดง่ายออกง่ายนะคะจัดง่ายออกง่ายเอกสารไม่ยุ่งยากค่ะพี่ๆจัดง่ายออกง่ายเอกสารไม่ยุ่งยากเลยค่ะพี่ๆค่ะ เข้ามาชมนะคะเข้ามาชมเข้ามาดูกันก่อนได้เลย นี่นะคะ ยินดีให้คำปรึกษายินดีให้ข้อมูลพี่ๆทุกท่านหรือใครอยากได้ส่วนของตัวรถตู้สนใจก็10หลักหาน้องแป๊บได้เลยกริ้งกลาง 0611786999 นะคะ หรือทักบ้านเขียวก็ได้นะคะ หรือช่องทางบ้านฟ้านะคะน้องแป๊บเสรีไทยรถสวยภาษาไทยได้เลย น้องแป๊บเสรีไทยรถสวยเป็นภาษาไทยได้เลยพี่ๆนี่เดี๋ยวพามาชมรถตู้กันบ้างนะคะเดี๋ยวแป๊บพามาชมรถตู้กันบ้างค่ะพี่ๆมีลูกค้าถามหารถตู้กันเยอะมาก เพราะรถตู้ใช้ทำเงินทำงานนะคะ พี่สามสนใจนะคะเข้ามาชมรถได้ก่อนเลยนะคะสาขาหนองจอกมินบุรีถนนวิเบศรีฝั่ง คูซ้ายนะคะกรุงเทพมหานครนะคะ นี่เลยพี่ๆรถตู้ตอนนี้มีเข้ามาหลายคันมากนะคะ มีทั้งเกียร์ธรรมดา เกียร์ออโต้นะคะ แล้วก็มีตัวยกสูงให้ด้วย มีเกียร์ธรรมดา มีเกียร์ออโต้แต่ง V ให้ด้วยนะคะ นี่ รถตู้ของเราพี่ๆรถตู้ของเรา เข้ามาหลายคันเลยนะคะ นี่ เข้ามาชมก่อนได้เลยพี่ๆนะคะ ตัวนี้ สภาพสวยแต่ง V ให้นะแอร์ไมโครบัสด้วยพี่ๆ เกียร์ธรรมดา หน้าจอฟังก์ชันนะคะ หน้าจอระบบทัชสกรีน เดี๋ยวแป๊บพาไปต่อพี่ๆ เดี๋ยวพาไปต่อกันที่ด้านหลังนะคะ นี่เลยค่ะ มีค้อนทุบกระจกให้ มีถังดับเพลิงให้พี่ๆ สวยมากนะคะ นี่ด้านในของตัวน้อง นี่ใครตามหารถตู้ไปวิ่งงานนะคะ แต่ง VIP เกียร์ธรรมดา เรามีเกียร์ออโต้ให้ด้วยนะคะน้องแป๊บมีเกียร์ออโต้ให้ด้วยจ้ะพี่ๆจ๋า ชอบก็จัดได้เลยนะคะ ตัวนี้เบาะหนัง VIP 3 แถว ใช่แล้วค่ะเบาะหนัง VIP 3 แถวนะคะ นี่เพดานด้านบนสภาพสวยมากขอบคุณพี่วินัยบุญแสนมากเลยนะคะ อาหารเช้าทานนมมาแล้วค่ะพี่วินัยทานนมมาแล้วนะคะ ช่วงเช้านี่เลย ด้านบนนะคะ แต่ง V พี่ๆตัวนี้ได้ลำโพงประมาณ 4 ตำแหน่งเนาะลำโพงหน้าลำโพงหลัง แล้วก็มีตัวเครื่องเสียงด้านหลังให้ด้วยตัวนี้นะคะ ครบเลยตัวนี้นะคะ ตัวเพดานต่างๆ ตัว นี่นะคะ ตัวนี้เราเซตมาให้แต่ง V แบบสวยมาก แล้วก็ตัวเบาะก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ ตัวนี้พร้อมเลย พื้นพรมตัวนี้จัดพรมกระดุมมาให้แบบรอบคันเลยนะคะพี่ๆจัดพรมกระดุมมาให้ก็จัดแบบรอบคันไปเลยสิคะคันนี้จัดให้ แล้วก็มีตัวเคาน์เตอร์นะคะ ตัวนี้ค้อนทุบกระจก ถังดับเพลิงมีครบนะคะ ระบบ safety ความปลอดภัยภายในตัวรถมีให้ และพิเศษให้ม่านบังแดดไปให้ครบทุกตำแหน่งอีกด้วย ม่านบังแดดครบทุกตำแหน่งไปให้อีกด้วยพี่ๆนี่ สภาพคือสวยเลยเนาะสวยเลยตัวนี้ น้องเพิ่งเข้ามาใหม่สีขาวพี่ๆสีขาวเนาะตัวนี้สีขาวสภาพสวยเลย นี่เลยค่ะ ใครสนใจนะคะ เดี๋ยวไปเปิดด้านหลังให้ชมพี่ๆ ตัวนี้นะคะ สภาพสวยมากมีกล้องด้านหลังให้ด้วย มีกล้องด้านหลังให้ด้วยพี่ๆอ่ะเดี๋ยวเปิดมาชม ด้านหลังกันต่อเลยเนาะ นี่ด้านหลังพี่ๆนี่ด้านหลังนะคะ ตกแต่งมาให้เรียบร้อยเลย แต่ง VIP นะคะพี่ๆนี่สวยมาก สวยมากๆนะคะ ใครสนใจคันนี้ น้องเป็นปี 2020 นะคะพี่ๆนี่ตัวหน้ายาวเลย ด้านหลังสภาพคือสวยตัวนี้นะคะ นี่ใครสนใจตัวนี้พี่ๆสอบถามแป๊บมาได้เลย เป็นเบาะ VIP 10 ที่นั่งนะคะ ไม่รวมด้านหน้า เบาะ VIP 10 ที่นั่งไม่รวมด้านหน้าพี่ๆขอบคุณพี่ๆที่เข้ามากดไลค์เข้ามากดแชร์นะคะ นี่ด้านหลังสภาพตัวเบาะคือสวยมากนะคะ นี่ด้านหลังก็ตกแต่งมาให้เรียบร้อยเลย นี่เลยจ้ะพี่จ๋า ตกแต่งมาให้แบบครบเลยนะคะ คุณแพรวขอบคุณมากเลยนะคะ ลูกค้าเข้ามากดไลค์กดแชร์ ลูกค้าคนใดสนใจพี่ๆทักหาน้องแป๊บโดยตรงได้เลย รถสวยมากนะคะคันนี้สวยมากแต่ง V มาให้ พี่ๆไม่ต้องไปรอแต่งเองเลยพี่ๆนะคะ เราแต่งให้เรียบร้อยแล้ว ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดาด้วย ใครอยากได้เกียร์ออโต้น้องแป๊บก็มีเหมือนกันนะคะ สวัสดีค่ะ พี่สุภชัยนะคะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลย ที่เข้ามานะคะ ใครชอบแบบแต่ง V จัดเต็มแบบนี้พี่ๆมาเลยคันนี้นะคะ น้องเป็นปี 2020 ได้ตัวหน้ายาวด้วย ตัวนี้จัดยางใหม่ให้เนาะจัดยางใหม่ให้ขอบ 16 ยางปี 2025 นะพี่เนาะยางปี 2025 เบิกให้ทั้ง 4 เส้นเลย นี่สภาพตัวล้อดอกยางไม่ต้องพูดเนาะตัวนี้จัดยางใหม่ไปให้เลยพี่ๆค่ะ เสรีไทยสายเปนะคะ จัดให้ ขอบคุณพี่ๆที่เข้ามาทักทายด้วยนะคะ นี่อยากดูตัวไหนเพิ่มเติมพี่ๆคอมเมนต์มาได้เลย โคมไฟหน้าก็ใสไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวนะกระจังหน้าแบบโครเมียม นี่เลยจ้ะพี่ๆให้ชมรอบๆ หรือพี่ๆคนใดอยากได้ในส่วนของตัวเกียร์ออโต้ปั๊บก็มีมาให้เหมือนกันนะคะ นี่ค่ะเกียร์ออโต้ของเรา เกียร์ออโต้สภาพสวยเหมือนกันนะคะ แต่ง V มาให้พี่ๆจ๋า เกียร์ออโต้ก็แต่ง V มาให้นะคะ นี่ ตัวเบาะเป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนังตัวนี้ อ่ะเดี๋ยวแป๊บเปิดให้ชม รายละเอียดด้านในตัวน้อง ตัวนี้พื้นสวย ตัวนี้พื้นสวยเนาะ มีลวดลายมาให้แล้ว ตัวพื้นเขาทำมาให้แล้วพี่ๆ ถังดับเพลิงมีให้ ค้อนทุบกระจกเรามีให้นะคะ ตัวนี้ สวยมาก ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะพี่ๆ ราคา 188,000 นะคะ ปี 2019 เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ตัวหน้ายาว นี่เลย สวยมากพี่ๆ ใครสนใจนะแป๊บบอกเลย มีทั้งเกียร์ออโต้และเกียร์ธรรมดานะคะ หรือใครชอบแบบหน้าสั้นแบบนี้นะคะแป๊บก็มีมาให้เหมือนกัน อยากได้หน้าสั้นแบบนี้แป๊บก็มีมาให้เหมือนกันนะคะพี่ หรือใครชอบแบบไซส์เล็กลงมาอีก ไซส์เล็กลงมาอีกพี่ๆ เป็นรถครอบครัว จัดเป็นรถครอบครัวนะคะ ก็จัดมาให้แล้ว <laughs> รุ่นนี้ใช้อยู่พี่เอบอกตัวนี้